เนี่ยก็เฮ้อ มีเสียงแล้วพี่น้อง สวดสาดพุ่น ปลาหยังน้อเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว มาอีกแล้วครับแต้มสอง ผลงานห้องมานี่ประมาณสองโล สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกคนครับผมเมื่อนี้มาพอกันตอนมืดๆครับผมเพิ่งตื่นแต่นอนมาหันครับ มากรีดยางนะครับ เลยบ่ได้กรีดจ่อยฝนตก น้ำเต็มโปเลยครับ กรีดอยู่ฟังคุณ ได้เครื่องเดียวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามายามเบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ยามเบ็ดลำห้วยเฮา คือเก่าครับบ่ได้ไปไสมาไสดอก หาอยู่หากินแถวนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ายากเรียกไปทางอื่นก็บ่ได้ครับ นี่ครับผมใส่ตั้งแต่ผุนมาใส่ลงไป ครับ เมื่อคืนก็ยาม ยามก็เหงื่อบหลอนพ่อโตพี่น้อง นี่ ได้ตัวหนึงครับ ใส่งามอยู่เดี๋ยวไปรุ่นตอนเช้ามึง สิเป็นจังได นะครับ เบิ่งจี้พี่น้องน้ำจนขุ่น ฝนตก หลังจากน้ำที่ใส แต่ก่อนน้ำที่ใสน้ำจนขุ่น ไปรุ่นเบิ่งนำกันครับไปเบิ่ง หลังเริ่มต้นเลยครับ ไปครับผม หลังนี้ มีรุ่นครับพี่น้องมัน รู้สึกว่ามีน้ำเฟื่อนนวมนวม เดี๋ยวมากูหลังแรกก่อน หลังนี้หล่อนครับ มี เนี่ยก็บ่มี เนี่ยก็เฮ้อ มีเสียงแล้วพี่น้อง สวดสาดพุ่น ปลาหยังน้ออยากไปเบิ่งนำกันครับ ปลาหยังน้อเดี๋ยว ลุ้นนำกันครับ เบิ่งเบิ่ง ไอ้หนวดไอ้หนวดพี่น้อง ไอ้หนวดครับ ใส่งามอยู่ ท่อแขน ท่อแขนเด็กหน่อย <laughs> โอ้ เอา แขนเด็กหน่อยกับปลาครับปลากดครับพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่พี่น้อง โอ้ใส่สวยๆครับ สุดยอดครับผม นี่ครับ ไปนอกกันใช่ไหม ครับผมใส่ งาม แต้มแรกย่ำเสาครับผม ไปต่อไปครับพี่น้อง ว่าสิได้จักแต้มมือนี่ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว มาอีกแล้วครับแต้มสอง แต้มสองมาอีกแล้ว ในโพนใส่เดือนครับโพนใส่เดือนน้ำท่วม ครับมาแล้วครับเอาแล้ว ใส่ไก่เคี่ยงกันครับ ไปนอกจังน้อยครับ ใส่สวยๆครับ ไก่เคี่ยงกันครับก็เมื่อกี้ คันบอกว่าซ้ำกัน ครับ ใส่สวยๆครับผม ครับ ใส่สวยๆครับพี่น้อง สุดยอดครับ <coughs> กัดสายเลย กินเลิกเลยตัวนี้โอ้ บ่เลิกบ่เลิก เต็มสองครับยำเสา โอเคครับไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับผม จะมีอีกบ่ ไปไป นี่แหละพี่น้อง หาอยู่หากินครับ ปลาในน้ำ ปลาแท้นี่ก็บ่ค่อยมีอยู่ไหนครับ หายากแน่อยู่ ไหนบ่เกินสามสี่โต ห้าโตครับ มื้อนี้สิเป็นจังไดอีกดอก ปรากฏปรากฏพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วอีกแต้มครับ แต้มอีกแต้มครับผม เอาขึ้นเลยครับ ใส่ซูสีกันครับพี่น้อง บ่มีใส่ใหญ่เลย แต้มสามย่ำเศร้าครับผม นี่ครับแต้มสามยามเช้าครับผม ใส่สวยๆครับซ้ำๆกันเลยพี่น้อง โอเคครับเก็บ ไป ไปเบื้องหลังโตถึงเมื่อคืน ตัดไปนี่ครับ เมื่อคืนตั้งสิบ่กินอีหลีล่ะเมื่อคืนนี่ มายามประมาณสี่ทุ่ม ใส่แล้วก็เมื่อบานครับใส่แล้วก็เมื่อบานก็ลบมายามว่าสิกรีดยางพร้อมบ่ได้กรีดเลยครับ ฝนก็ตกฝน เลยยามตอนกลางคืนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาลุ้นยามเช้าแล้วครับหูตาแจ้งดี เบิ่งตัวนี้ครับเมื่อคืน หวานหลังนี่ ยามเช้าบ่มีครับ เหลือแต่มีปลามีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็ง ยังอยู่ เก็บครับ ตอนนี้ก็ ยามมาสิเบิดแล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับผม เหลืออยู่บ่เกินสิบหลังครับ หมุนปลาหมุนดอนไปสี่แล้วครับพี่น้อง โอ้ น้ำก็ขึ้นไป เพิ่มอีก เดี๋ยวเข้าไปเอาหลังนี่ก็ น้ำขึ้นไปเพิ่มอีกนิดนึงครับ จากวังหัน ฝนมาตกนึกว่าแต่สีเศร้าตกเลย ก็มาตกเพิ่มอีกอยู่ เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ คืบหนึ่ง หลังนี้ก็บ่ถือครับ หลังนั้นสิไปเอาย่างไปเอาเลยเพราะว่า มันขี้ขานหมุน เดี๋ยวเรือไปทางนั้นมันได้หมุนอีก ไปทางนี้เลยครับเก็บ เบ็ดครับผม บ่ถือครับ ยังคือเก่าอยู่ ปลาเข็งคือเก่าอยู่ โอ้น้ำคุณ ไม้เป็นตา เด็ดบ่เด็ดเลย ปลาเข็งยังคือเก่า นี่กันกันย่างใส่ใส่น้ำเจ็ดสีก็ได้ครับ ผมใหม่แต่ว่าเรือเขามายาก ก็เลยบ่ได้ใส่ผมก็เลยใส่ตัวนั้นเพื่อได้เอาเรือเข้าไปทาง ครับ กลางคืนบ่อยาก บ่อยากย่างปานใด เสียว เสียวขา นั่งเรือแค่แน่อยู่ ไปหมุนออกไปคือเก่าพี่น้อง ว้า บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ ฝากตอนพี่น้อง ที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยครับ นี่แหละครับบรรยากาศหากินเลาะห้วยครับพี่น้อง บ้านเฮา ปีนี้น้ำก็บ่ขึ้นปานใดดอกปีนี้ น้ำขึ้นบ่สูงปานใดครับ ตอนนี้ก็เดือนตุลาแล้วครับ เหลือสามหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สามสี่หลังสุดท้าย ไม้กอไผ่ครับ ที่เคยหมานตอนนี้สิเป็นอย่างไร คือส่งคือ <laughs> มิดมีแต่พี่น้อง โอ้ คือบ่เฟื่อนน้ำเฟื่อนใน พอดีเนาะ เฟื่อนแต่ปลาเค็งนี่บ่ ตัวใหญ่คือบ่เฟื่อนเนี่ย โอ้ คักหลายคักหลาย จะได้ซ้ำนี่ล่ะความหมานพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ค่อยหลายครับ เดี๋ยวนี้ ก็บ่ได้หาแต่ผมคนเดียวเนาะ เขาเจ้าก็หาคือกัน หาอยู่หากินคือกันครับ เบิดบ้านครับ บ้านอื่นก็มาคือกันบางเทื่อ ก็เห็นอยู่ หมองหากิน ก็ได้ โอ้ส่งสีบ่มีดอกพี่น้อง มันสิเบิดแล้วล่ะ นี่เหลือสามหลังสุดท้ายครับ คุณอยู่ในกอไผ่อันหนึ่ง หลังหนึ่งนี่หลังนี้ปลาตีอยู่ คุณหลังหนึ่ง บ่มีครับ เบิดซ้ำนี่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งคนงานเฮา ใส่ เป็นจังไดใส่ ซ้ำใดเดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ครับผลงานเฮามื้อนี้ ใส่สวยอยู่พี่น้อง อืม งามงามอยู่ครับผม คืออยู่คืออยู่มื้อนี้ งานเฮามีแต่โตสดๆมื้อนี้ ประมาณสองโลกว่า ตัวนี้สามตัวนี่ก็ประมาณโล ตัวนี้ก็ประมาณโลนี่ ประมาณสองโลครับ ผลงานเฮามื้อนี้ประมาณสองโล อ่ะ บรรยากาศครับเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมมื้อนี้ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดมักผู้ใดชื่นชอบในคลิป แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามไว้ครับผม เพื่อคลิปหน้าเฮาสิพาไปหากิน ทางใดก็ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ขอลาไปซ้ำนี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ